หัวข้อต่อไปเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของการจำแนกประเภทแหล่งสารสนเทศ ซึ่ง ถ้านักศึกษาอ่านในช่วงต้นของเอกสารการสอนในเรื่องนี้เนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าได้อธิบายไว้ว่ามีเกณฑ์ในการจำแนกแหล่งสารสนเทศ หลายเกณฑ์นะแต่ว่าในที่นี้เนี่ยได้เลือกเกณฑ์ซึ่งจะมีประโยชน์ในการเรียนทั้งชุดวิชาเนี่ยมาโดยเกณฑ์แรกนั้นก็จำแนกตามรูปลักษณ์ ของ สารสนเทศนะครับ คำว่ารูปลักษณ์ในที่นี้ก็หมายถึงการพิจารณาตามลักษณะของตัว สารสนเทศแล้วก็ดูจากสื่อที่บันทึกนะครับ อย่างแรกที่จำแนกตามรูปลักษณ์เนี่ยก็คือแหล่งสารสนเทศที่เป็นสิ่งพิมพ์นะ แหล่งสารสนเทศที่เป็นสิ่งพิมพ์เนี่ยคำว่าพิมพ์ในที่นี้เนี่ยอยากจะขยายความว่าเมื่อ ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราทำอะไรเราก็พิมพ์ใช่ไหมฮะเอกสารเดี๋ยวนี้เราก็พิมพ์ผ่านเครื่องปรินเตอร์หรือผ่าน เครื่องพิมพ์ที่มันออกมาเป็นตัวพิมพ์ไปหมดเนี่ย จะต้องเน้นนิดนึงว่าสิ่งพิมพ์ในที่นี้เนี่ยจะต้องมีจำนวนสำเนาหรือจำนวนก๊อปปี้ที่มากพอที่จะเผยแพร่ออกไปใน วงกว้างได้นะครับเช่นพิมพ์เป็นหนังสือออกมาจำนวน100เล่มจำนวนคือไม่ได้หมายความว่าต้อง100เล่มเท่านั้นนะฮะแต่หมายความว่า ต้องมีจำนวนมากพอนะวารสารอย่างเนี้ยนะฮะก็พิมพ์ออกมาในสื่อกระดาษอย่างที่นักศึกษาสามารถจะไปดูตามร้านหนังสือหรือว่าตาม ศูนย์หนังสือต่างๆได้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีจำนวนมากพอที่จะเอาออกมาจำหน่ายได้นะฮะแต่ว่า ถ้าเกิดเป็นการพิมพ์ซึ่งตามจำนวนที่เราต้องการอย่างที่เรียกว่า print on demand เนี่ย บางทีเหมือนหนังสือเลยนะครับเข้าเล่มสวยงามแต่ว่ามีเล่มเดียวอย่างเนี้ยมันจะไม่เข้า ข่ายการเป็นสิ่งพิมพ์ตามความหมายนี้นะครับ ทีนี้อยากจะต้องเน้นอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย มันมีหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าวารสารอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่า e-book e-journal เนี่ย แต่เดิมมาเป็นกระดาษมาก่อนเป็นสื่อที่จับต้องได้นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีโปรแกรมนะฮะที่สามารถที่จะทำให้เราไม่ต้องพิมพ์ออกมาแต่สามารถอ่านคือเข้าถึงเนื้อหาได้ผ่านหน้าจอเนี่ยแบบนั้น e-book e-journal เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นสิ่งพิมพ์ตามความหมายนี้ด้วยนะฮะเพราะความมุ่งหมายในการที่ผลิตขึ้นมาเนี่ย ผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะให้เผยแพร่ออกไปเป็นวงกว้างนะไม่ได้ผลิตขึ้นมาเพียงจำนวน น้อยๆแล้วก็ใช้กันอยู่ในวงจำกัดนะครับ อย่างต่อไปนะก็คือแหล่งสารสนเทศที่เป็นวัสดุไม่ตีพิมพ์หรือภาษาอังกฤษก็คือว่า non-print material นะฮะ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นโดยกระบวนการพิมพ์นะแต่ว่าอาจจะเป็นการบันทึกลงในสื่อประเภทต่างๆเช่นสื่อโสตทัศน์นะสื่อโสตทัศน์หรือภาษาอังกฤษคือ audio visual media เนี่ยก็คือ เป็นสารสนเทศที่เข้าถึงเนื้อหาได้โดยการฟังหรือโดยการรับชมนะฮะโสตทัศน์เนี่ยก็ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คืออย่างเช่นแถบบันทึกเสียงแถบวิดีโอนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น ปัจจุบันเนี่ยอาจจะอยู่ในรูปของไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ที่หรือไฟล์ที่เก็บอยู่ในหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์หรืออยู่ในแผ่นซีดีอย่างนั้นนะฮะ ก็ถือว่าเป็นโสตทัศน์ด้วยพวกวิดีโอพวกไฟล์เสียงทั้งหลายนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นในสมัยก่อนเนี่ยซึ่ง ก็ได้มีรูปให้นักศึกษาดูที่ด้านล่าง2ภาพเนี่ยนะฮะเป็นสื่อโสตทัศน์อย่างหนึ่งด้วยก็คือไมโครฟิล์มในภาพซ้ายนะฮะเป็นม้วนๆเนี่ยไมโครฟิล์มเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ใช้เทคโนโลยีทางภาพถ่ายเนี่ยถ่าย เอกสารหมายถึงว่าใช้กล้องถ่ายเฉพาะเนี่ยนะฮะถ่ายเอกสารออกมาในฟิล์มม้วนยาวๆนะฮะมีได้เป็นพันๆเฟรมเนี่ยก็1หน้าก็คือ1กรอบ อย่างที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ยนะครับแล้วก็ในภาพ ขวานั้นคือไมโครฟิชซึ่งก็ใช้เทคโนโลยีเดียวกันแต่ว่าเก็บอยู่ในแผ่นนะฮะวัสดุไม่ตีพิมพ์เนี่ยยังหมายรวมถึงวัสดุที่เป็นของจริงเป็นของตัวอย่าง specimen ทั้งหลายโมเดลหรือของจำลองหุ่นจำลองทั้งหลายนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยใน เอกสารการสอนเนี่ยก็ยังกล่าวถึงและมีภาพด้วยในบางกรณีเนี่ยเช่นจารึกหนังสือตัวเขียนเอกสารจดหมายเหตุทั้งหลายเนี่ยก็นับเป็นวัสดุไม่ตีพิมพ์ทั้งสิ้นนะครับ ถัดไปก็คือแหล่งสารสนเทศดิจิทัลซึ่งก็ หมายถึง แหล่งสารสนเทศที่อยู่ในรูปของ ไฟล์ดิจิทัลแล้วก็เผยแพร่ผ่านช่องทางที่เป็นดิจิทัลเช่นฐานข้อมูล ห้องสมุดดิจิทัลหรือว่า digital library หรือเดี๋ยวนี้บางทีก็ไม่ได้ใช้คำว่า library ก็เรียกว่าเป็น digital collection นะครับแหล่งสารสนเทศแบบเปิดแล้วก็สื่อสังคมหรือโซเชียลมีเดียทั้งหลายเนี่ยก็นับว่าเป็นแหล่งสารสนเทศดิจิทัลเพราะว่าเราสามารถจะหาสารสนเทศจาก สื่อเหล่านี้ได้ทั้งสิ้นแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยนะฮะตามรูปลักษณ์ก็คือเป็นแหล่งสารสนเทศที่เป็นบุคคล นะครับอันนี้ก็มีรายละเอียดที่ ขยายความเนี่ยอยู่ในเอกสารการสอนแล้ว เกณฑ์ต่อไปนะครับก็คือการจำแนกประเภทตามลำดับการเกิดของสารสนเทศซึ่ง นักศึกษาอ่านรายละเอียดว่าเกณฑ์นี้เนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรเนี่ยได้ในเอกสารการสอนนะครับเป็น รายละเอียดที่ได้นำเสนอเอาไว้ชัดเจนแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อใช้เกณฑ์นี้เนี่ยสามารถจำแนกประเภทออกมาเป็น 3 ประเภทก็คือแหล่งสารสนเทศปฐมภูมิแหล่งสารสนเทศทุติยภูมิและแหล่งสารสนเทศตติยภูมินะครับซึ่ง แหล่งสารสนเทศปฐมภูมินั้นก็หมายถึงแหล่งสารสนเทศที่เป็นต้นแหล่งในกรณีนี้เนี่ยก็หมายถึง การที่เราได้สารสนเทศมาจากการที่แสวงหามาเองเช่นการทำวิจัยการ เราสังเกตด้วยตนเองแล้วก็ทำออกมาเป็นรายงานนะฮะ ในที่นี้เนี่ยมีตัวอย่างก็อย่างที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะฮะที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือพวกรายงานการวิจัยบทความวิจัย วิทยานิพนธ์ทั้งหลายเนี่ยนะฮะแต่เน้นย้ำว่าเป็นที่ เราเก็บรวบรวมมาเองแล้วก็เป็นต้นแหล่งไม่ได้ลอกมาจากที่อื่นนะครับ แหล่งสารสนเทศต่อไปเนี่ยตามเกณฑ์นี้เนี่ยก็คือแหล่งสารสนเทศ ทุติยภูมิซึ่งก็คือเกิดจากการที่เราวิเคราะห์แหล่งสารสนเทศปฐมภูมิเพื่อการจัดเก็บนะก็จะได้เครื่องมือช่วยค้นออกมานะฮะเครื่องมือช่วยค้นเหล่านี้เนี่ยนะก็ จัดเป็นแหล่งสารสนเทศ ทุติยภูมิซึ่งมีตัวอย่างก็คือ ดัชนีสาระสังเขปแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือแคตตาล็อกหรือว่า OPAC นะของห้องสมุดนะครับ ในที่นี้เนี่ยอยากจะชี้ให้นักศึกษาเห็นด้วยว่าบทวิจารณ์หนังสือก็มีลักษณะเข้าข่ายเป็น แหล่งสารสนเทศทุติยภูมิด้วยนะฮะ ถัดไปก็คือแหล่งสารสนเทศตติยภูมิก็เป็นการเป็นแหล่งสารสนเทศที่เกิดขึ้นจากการที่สังเคราะห์หรือว่าปริทัศน์ สารสนเทศ ปฐมภูมิซึ่ง ก็อาจจะนำไปสู่งานเขียนประเภทใหม่แต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่คิดเองนะฮะไม่ได้เป็นต้นแหล่งนะก็เขียนขึ้นโดยการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งสารสนเทศที่คนอื่นทำมาเป็นปฐมภูมินะฮะก็เกิดขึ้นในลำดับที่3หรือว่าตติยภูมินะครับ